หกนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ครับผู้ชมครับมาดูประเด็นซึ่งเราติดตามเช่นเดียวกันและทำท่าว่าคดีจะพลิกใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
ก็คือกรณีเด็กชายสายฟ้าหกขวบที่แหลมงอบที่จังหวัดตราด
ค่ะ
แจ้งท่านผู้ชมนะครับว่าวานนี้ทางด้านของท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล ผู้ช่วยผบตร ลงพื้นที่ติดตามคดีซึ่งพ่อเลี้ยงเนี่ยถูกแจ้งข้อหารับสารภาพไปแล้ว อ้างว่า ทำร้ายลูกเลี้ยงเพราะว่าเกิดความรำคาญ ลูกเลี้ยงจะขอติดตามไปจับปู ก็เลยเอาฟาดกับล้อรถยนต์ที่จอดอยู่
ค่ะ
แล้วก็ทุบตีเอาไม้ฟาดที่ศีรษะใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็สลบไป เอาไปไว้ในรถ แล้วออกไปหาปู เช้าแม่ไปเปิดรถปรากฏว่าเสียชีวิตอันนี้คำสารภาพของพ่อเลี้ยงแต่ตำรวจบอกว่าท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ย พลตำรวจโทสุรเชษฐ์บอก คือร่วมกับผู้การจังหวัดตราดติดตามแล้ว เห็นข้อพิรุธบางประการ ผู้ต้องหาก็คือพ่อเลี้ยงเนี่ยอ้างว่ามีการเสพยาไอไม่พอใจที่น้องดื้อก็เลยตีทำร้ายแล้วจับไปนอนในรถ แต่หลังตำรวจแหลมงอบสอบปากคำแม่ชื่อนรินทร์รัตน์หลายประเด็น มันมีบางอย่างขัดแย้ง เจ้าตัวดูจะไม่บอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งหมด กระทั่งเจ้าหน้าที่ไปติดตามได้ของกลางเป็นไม้แขวนเสื้อที่เป็นไม้ท่านผู้ชมที่เราให้ดูไปเมื่อวานเห็นใช่ไหม
ค่ะ
ตลอดจนชาวบ้านให้การสอดคล้องต้องกันว่าช่วงเวลาก่อนน้องจะถูกนำตัวขึ้นรถ มันเป็นยังไง จนกระทั่งแม่เด็กแท้ๆนรินทร์รัตน์ยอมจำนนต่อหลักฐานรับสารภาพว่าใช่ เป็นคนใช้ไม้แขวนเสื้อแบบไม้เนี่ยทุบตีน้องสายฟ้าเพราะโกรธแค้นสามีเก่า ลำดับเหตุการณ์อีกทีหนึ่ง
อืม
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นค่ำวันปีใหม่น้องไบรท์หนึ่งมกราคม
ค่ะ
แม่เด็กไปปลุกน้องในรถ อันนี้คำให้การนะฮะ
ตอนประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งค่ะ
น้องเนี่ยอุจจาระเปื้อเปื้อนในรถ ก็เลยเอาไม้แขวนเสื้อที่เป็นไม้ตีเข้าที่หัวและตามร่างกายหลายครั้งจนไม้แขวนเสื้อที่เป็นไม้เนี่ยมันหัก แล้วเอาน้องสายฟ้ากลับไปนอนในรถอีกครั้งจนกระทั่งสามทุ่มจากสามทุ่ม จนกระทั่งเช้าวันที่สองมกราคม มาเปิดรถเพื่อจะปลุกลูก พบว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยน้องไบรท์ เธอให้การบอกนะครับว่าตอนที่ตีด้วยไม้แขวนเสื้อแบบนี้เนี่ยตีเข้าที่หัว และตามร่างกายจนไม้แขวนเสื้อหัก แต่จากนั้นเธอยังบอกว่าลูกชายออกไปเล่นนอกบ้านนะ
ใช่แล้วก็กลับไปนอนอยู่ในรถเองเมื่อตอนประมาณสักสามทุ่มค่ะ
จนถึงเช้า
เช้าสองมกราถึงได้รู้ว่าลูกเสียชีวิตอยู่ในรถ
ส่วนสาเหตุที่เธอบอกที่ไม่ยอมแจ้งตำรวจ แล้วณเวลานั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ชาวบ้านตรงนั้นเนี่ย อาจจะเงียบ เธอตั้งใจจะนำศพลูกไปทำพิธีทางศาสนาเพราะอิสลามเนี่ยฝังเลยถูกไหมน้องไบรท์
ค่ะ
แต่ชาวบ้านใกล้เคียงทราบเรื่อง
อืม
แจ้งไปผู้ใหญ่บ้าน แล้วประสานตำรวจ
เรื่องนี้มันก็เลยถูกเปิดเผยขึ้นมาค่ะ
ผลเนื่องมาจากจากการรับสารภาพของแม่ว่าฉันนี่แหละเป็นคนตี ทำให้ตำรวจ จะต้องดำเนินการสอบสวนหาหลักฐานเพิ่มเติม เพราะ นายปัญญาพ่อเลี้ยงซึ่งรับสารภาพไปก่อนหน้าว่าเป็นคนก่อเหตุ
รับ
จะต้องมีการพิสูจน์ทราบว่าตกลง พ่อเลี้ยงซึ่งนอนทางขาอยู่เนี่ยเมื่อสักครู่ ร่วมกับแม่ หรือมันจะเป็นเหตุการณ์ต่างกรรมต่างวาระ
อืมหรือแม่ทำคนเดียว
นี่ฮะ
ค่ะ
จะต้องไปสอบสวนเพิ่มเติม พยานบุคคลหลายปากที่สอบสวนไปก่อนหน้าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และคำให้การของ พ่อเลี้ยง มีความสอดคล้องกันบางอย่างก็คือพ่อเลี้ยงตีมันก็มีเหตุเพราะร่างกายของน้องก็ผิดปกติ
ค่ะ ใช่แขนกับขาเนี่ยผิดรูปหลังๆคือชาวบ้านเขาเห็นน้องเดินกระเพกนะคะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นตำรวจต้องสอบสวนต่อว่าแม่คนเดียว
อืม
หรือพ่อเลี้ยงคนเดียว หรือ
ต่างฝ่ายต่างก็ตีน้องแต่คนละช่วงเวลา
ท่านี้ บาดแผลจากกะโหลกเนี่ยน้องไบรท์
อืม
น้องไบรท์จะจำได้
ค่ะ
ถ้าดูภาพสแกนที่มีการพิสูจน์ขึ้นมาที่กะโหลกแตกเนี่ยใช่ไหม
เป็นภาพเอ็กซเรย์เนี่ยค่ะ
นี่ฮะ คือ ฟังจากพ่อเลี้ยงเนี่ย เอาไม้ฟาดที่หัวแต่มันยังไม่เห็นไม้ ถูกไหมน้องไบรท์นอกจากนั้นก็คือเหวี่ยงไปฟาดกับกระทะล้อ นะฮะแต่กรณีแม่เนี่ยไม้แขวนเสื้อหลักฐานเลย
อันที่มันเป็นไม้อะค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมนึกออก ก็จะมีการสอบสวนเพิ่มเติมเพราะต่างฝ่ายต่างทำร้ายน้องสายฟ้ากันในช่วงเวลา อาจจะเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระ ตำรวจยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ครบถ้วนกระบวนความจริงๆทั้งหมดที่ไล่เลียงมามันไม่ใช่เพิ่งเกิดในคืนวันนั้น แต่มันเกิดมาอย่างต่อเนื่อง เด็กคนนี้น่าสงสาร
อืม
น้องไบรท์
ค่ะ
อายุแค่หกขวบ
ค่ะ
แล้วต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมาน
อืม
ขณะที่แม่กับพ่อเลี้ยง เลี้ยงดูเด็กอีกคนหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ล่ะ อายุสิบเอ็ดเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเป็นลูกใหม่ที่เกิดมาค่ะ
คือในส่วนของลูกสาววัยสิบเอ็ดเดือนที่เกิดกับพ่อเลี้ยง เบื้องต้นเนี่ยพมของจังหวัดตราด
รับไปอยู่ในความดูแลชั่วคราวนะคะ
ขณะที่เมื่อวานนี้ครับช่วงเย็น หลังจากที่ตำรวจให้ประกันพ่อ ขณะที่ศาลให้ประกันแม่เพราะกรณีของแม่เนี่ยส่งศาลถูกไหมน้องไบร์ท ฝากขัง ทั้งคู่เนี่ย ได้รับการปล่อยตัว ตำรวจก็ตัดสินใจพามาส่ง แล้วปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ คือชาวบ้านแห่แหนก่อนละมันน้องไบรท์
คือชาวบ้านก็ยังรู้สึกโกรธแค้นนะคะว่าทำไมถึงทำกับลูกตัวเองได้เนี่ยค่ะเด็กก็ยังเล็กมากแค่หกขวบที่สุดแล้วเนี่ยตำรวจรอดูก่อนนะคะว่าชาวบ้านจะประชาทัณฑ์ไหม
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนายปัญญากับนางสาวนรินทร์รัตน์พ่อเลี้ยงกับแม่แท้ๆสรุปแล้วต้องกลับไปกับตำรวจค่ะ เข้าบ้านไม่ได้นะคะชาวบ้านฮือแล้วก็ล้อม
อีตืดตืดเนี่ยคือเสียงเราเซ็นเซอร์นะฮะ
ค่ะชาวบ้านด่าทอสุดท้ายต้องกลับไปที่สถานีตำรวจค่ะก็คาดว่าคงต้องไปนอนอยู่ที่สถานีตำรวจนั่นแหละค่ะ
อืมอืมอืม อ่ะ เดี๋ยวเราตามดูกันต่อไปเห็นว่าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์จะแถลงวันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ตามข่าวว่าอย่างนั้นนะฮะ